ส่วนเทศกาลปีใหม่แบบนี้เนี่ยอีกหนึ่งอย่างก็คือของขวัญปีใหม่ใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณพันลบจะพาไปดูบรรยากาศการมอบกระเช้าของขวัญต่างๆในพื้นที่จังหวัดเราค่ะ
ครับ อา ใช่แล้วครับ ครับ ซึ่งหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจการจำหน่ายกระเช้าของขวัญปีใหม่ โดยได้ย้ำเตือนให้ผู้ประกอบการครับ ได้ห้ามนำสุรา หรือว่าเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์มาบรรจุลงในกระเช้าของขวัญครับ เมื่อช่วงเย็นวานนี้ นายแพทย์สุเมธ องค์วันดี ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เก้า นครราชสีมา ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา สำนักงานสรรพสามิตภาคที่ สาม นครราชสีมา ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต ห้า นครราชสีมา สถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมา ลงพื้นที่ตรวจกระเช้าของขวัญปีใหม่ ที่ศูนย์การค้าเดอะมอลล์นครราชสีมา และศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมาครับ
โดยก่อนหน้านี้ก็มีการไปตรวจตามห้างต่างๆกันแล้วนะคะว่าแต่ละห้างเนี่ยเขาจัดกระเช้าถูกต้องตามกฎหมายที่กำหนดกันหรือไม่แล้วก็เน้นย้ำในเรื่องของสลากจะต้องแปะให้ครบถ้วนด้วยว่าสินค้าในกระเช้าแต่ละกระเช้าเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ อืม ราคาเท่าไรใช่ไหม
ราคา อ่า วันหมดอายุอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันก็ลงพื้นที่ไปตรวจดูนั่นน่ะสิคะแต่ว่าตามห้างส่วนใหญ่ที่ไปตรวจมาเนี่ยก็คือทุกห้าง
ใช่ ห้ามสอดไส้ <chuckles> ครับ
ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะซึ่งทางด้านนายแพทย์สุเมธองค์วันดีผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เก้านครราชสีมาก็กล่าวนะคะว่าการดำเนินการในเรื่องนี้เพื่อที่จะป้องกันป้องปรามไม่ให้ผู้ประกอบการฉวยโอกาสเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคในช่วงเทศกาลค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของการปิดป้ายแสดงราคาสินค้ารวมไปถึงคุณภาพมาตรฐานแล้วก็ปริมาณของสินค้าที่นำไปบรรจุลงในกระเช้าหรือชุดของขวัญปีใหม่ก็ขอให้มีป้ายบอกอย่างชัดเจนด้วยแล้วก็ย้ำเตือนไปยังผู้ประกอบการด้วยนะคะว่าห้ามนำสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์มาบรรจุใส่ลงไปในกระเช้าของขวัญปีใหม่และการจำหน่ายสุราเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ก็ให้จำหน่ายตามเวลาที่กำหนดด้วยหากตรวจพบว่ามีการฝ่าฝืนจะถูกดำเนินการเอาผิดตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะโดยจากการออกไปรุมสุ่มตรวจจุดจำหน่ายต่างๆที่เขาจำหน่ายกระเช้าของขวัญปีใหม่ยังไม่พบว่ามีการกระทำความผิดแต่อย่างใดนะคะก็ไปเลือกซื้อกันได้อย่างสบายใจเพราะว่าตรวจแล้วตามห้างต่างๆไปตรวจกันมาแทบทุกห้างแล้วล่ะค่ะ
อืม ครับ ครับ เขามีโครงการบอกว่าไงนะ ห ให้เหล้าเท่ากับแช่งใช่ไหม
ใช
เดี๋ยวนี้เชยแล้วเนาะ
่
ถ้าให้เหล้ากัน ให้สุรากัน
ใช่ไม่ให้แล้วนะคะเขาให้แต่ของที่ส่งผลให้ผู้รับเนี่ยสุขภาพร่างกายดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ครับผม อา ถูกต้องครับ